ได้ป่ะ เออรอดอยู่ตุ๊กรอดอยู่ ไปตุ๊ก
ได้ปะ
เออไปแล้ว
ไปเลยตุ๊ก
เอาไว้นี่เลยมืองัดค่อยๆน่ะ
ไปค่ายป่าแล้วเด้อไป
อายุเนาะ ค่อยๆเด้อแม่ อย่าซิ่งไหน
<laughs> ไปตาจุเฮาบัดนี้นะ ไอ้คำ
ฮะ
หน่อย
เมื่อวันนี้ไป สวัสดี
ได้ดี
สบายดีเมื่อทุกคนน้องมื้อนี้เอาพบกับน้องอูพบกับซอน Oulongxan
อยากกับเฟิร์ส
มื้อนี้ได้พัสดุมาจากฝั่งไทยแล้วเด้อได้มาจากอ่าพ่อใจดีทางฝั่งไทยเนาะที่ฝากมาให้เนาะขอบใจหลายๆเด้อ
เดี๋ยวตับยับยับ
รอท้ารอท้าโดนโดดเนาะทุกคนก่อนจะได้กล้องนี้ซึ่งกล้องในนี้เพิ่นก็ฝากมาให้
เก้า
กุ๊กกิ๊ก อ่าน้องตุ๊กแม่จันแล้วก็แม่ตุ๊สี่เนาะทุกคน เนี่ยมาเบิ่งกันว่ามีอะไรเนาะกล่องนี้มีอยู่
มีกับมีของเขา
นี่ก็พี่ก็ได้นั่นเลย เสียงดังนะ
ดังแล้วนะ
ดังแล้วมันอันนี้มันต้องได้ดังมัน
กล้องใหญ่ต้องดังแบบนี้แหละจ้ะ
มาน่ะมันต้อง มาเสื้อมือแม่นี่เด้อ มันต้องวางที่ โอ้
การแก้กล้อง
เออ
มีไม่ได้ติ๊ก
เออ
เอาเอาไว้อันนี้นะเอาไว้
ร่วมมือ
อ่ะครับ
กล้องนี้กะดังที่ทุกคนเห็นไปก่อนหน้านี้เนาะว่าการเอามานี่ใส่รถน้องตุ๊กไม้แล้วเอาเชือกอันเอายางตีรถมัด
ยางรถ เอ้ยหนึ่ง
ฟาวฟาว
หนึ
ฟาวได้ลูกกูฟาวได้
่ง
ใครเราเด้อ
เออเอาลงตัวนั้นเอา
นี่เอาตัวเอาลงเอาตัวเอาลง
เออ
อ้า
ว้า
ว
อะไรเนี่ย
ไม่เห็นอะไรเลย
ว่าทำเพศเลยดิ
โอ้
เออพอดีเกือบเอิญแม่จันค่ะ
แกะ ค่ะ
กูว่าของเพอเนี่ยเว้ยเดี๋ยวเพิ่นเพิ่นบอกมาอยู่เนาะทุกคนแต่มันข้อมูลอยู่ในโทรศัพท์
เออ บูฮูบูฮูว่าเกิดไผ่เด้
โอ้ยยังไงตัว
อ
อันนี้เป็นตัวของภายนอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี้
โอ้มีถุงอันนี้อีก มันคือบุเขียนใส่นะว่ามีของหายแดง
มันมีเขียนอยู่เกียร์ต่างหากเลย
บอบอบอเพิ่นเพิ่นเขียนใส่ในโทรศัพท์แต่ว่าเขาเอาโทรศัพท์ตัวนี้อัดเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนกล้องมือนึงเนาะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเบิ่งสีกันเนาะทุกคนเพิ่นว่าเด้ตัวนี้ให้แม่จันสีฟ้าแม่นบัวตัวนี้บัว
ตัวนี้ แม่นบอก
ตัวนี้ว่ะ
บ่แม่น
ตัวนี้ให้ตุ๊กตา
ไหนของฉันมาดูดิ
นี่
อุ้ยเกลืออะไร
ตัวนี้ให้กุ๊กกิ๊กแม่นบอก เออแม่นแม่นแล้วครบแล้ว
<laughs>
เอามาเบิ่ง
เออ
เออนี่
จังค่อยเบิ่งแม่ก็ยังบ่เบิ่ง
ดีใจ เอาเบิ่งเอาเบิ่ง
เอามาดูก่อน
เบิ่งกุ๊กกิ๊กก่อนนะของกุ๊กกิ๊กได้ยัง
อุ้ย
อุ้ย อู้น่าฮักแท้ นี่
เย้
อู้
ของ
เข้าใจหลายๆเด้อ
ได้สองคู่
อุ้ย
อุ้ย
แม่ได้สองคู่เด้
เอ๊ะ
คู่นี้แล้วก็คู่นี้อ้า
น่ะน่ะ
ฉันได้สองคู่แพ้
ปาโท
อันนี้อุปกรณ์การเรียน
ของไพ่หัน
โอ้ ขอขอบใจหลายๆเนาะ
โอ้ของนางกิ๊ก
ห้องตีน
ถุงเท้า
เออรองเท้าอะ
ของตี
งามแล้วมันเป็นหู
อันนี้อีก
โอ้
ก็งาน
ยามัดผม
หมดละ อัน
อุ้ย
เอาใส่ท่ง
นี้แม่
ของไอ้ตุ๊กแกมันผมเป็นคอย
เอาใส่ท่งไว้คือเก้าลูก
ไม่เดียวบ่
เพิ่นว่าว่า
โน่
อันอยู่ในกล่องอันนี้ของน้องตุ๊กกับของนาราของเมตูสี่เดี๋ยววะ
ของสันถุงเท้าเยอะมาก
อันนี้เสื้อเมตูสี่สองพื้นนี
อยากได้จากอัน เอาก็ได้สะ
่
แมนบอ
แม่นแม่น
อู้มันตัวสี
เสื้อเมตูสี่สองพื้น
เว้ย
นี่
อุปกรณ์ในการเรียน
โอ้
อู้ใหญ่ โอเป็นเด้อ
นี่คืออุปกรณ์ในการ
ได้อยู่อุ้ยสวยงามเว้ยตัวนี้คือเมตู้เลย
งามเนาะ
เออตัวนี้สีงาม
ซี่มันงามอืม
เดี๋ยวประดับไว้ให้เมตู้ส่วนเมตู้ซี่มาเปิดกล่องเมตู้ซี่โบมา
มีตู้มีคนเฝ้าเหือนเออใส่ท่งไว้ก่อนลูก
เบิ้งของแม่จันเด้อแม่จันเด้อสิได้อันเด้อ
บ่ค่อยอีแม่ดู
เนี่ยเดี๋ยวบ่ไล่อันเถอะวะ
เอาเหียใส่เกือบกูนี่บอกก่อน
นี่ของแม่จัน
เออ ท่งเท้างามกระตุนท่งเท้าฮะเนาะ
ว่าเกิบยิ่งสวยสวยมากเลยเกิบ
นี่
โอ้
อู้เกิบเป็นตุ๊ซี่วะ
ของอีเมตี้
งามมาก
ว้าแม่
ป้าเขายังได้
มึงดูไอ้ป้าใส่ได้บ่ล่ะ
น้องอู้
น้อง
ถ้าใส่บ่ได้คือสิเป็นน้องอู้เด้อนี่อุ้ย
เอาแม่อันเดียววันนี้ปะแกไล่บัดนี้
จ้าบูเลย
แล้วของไผ่
โอ้ยอันนี้ของไผ่
แอนบัวฮูคือกัน
เอาเลยเด้
เพิ่นว่าว่าอันอันนี้ของน้องอันทงซองทงของน้องตุกเรือนั่นก็ของแม่จันกับของอู้อะสิ
เอา โอ
โอ้ my god
้ปอ
อู้คุยโคมอี
เออนี่มันฝากมาให้อีแม่โคมไว้ใต้ไฟ
เออ
เพิ่มเพิ่ม
แมน
อันนี้แม่อันเดียวอยู่ไหนนี่โคมอยู่ไหนเนี่ย
อุ้ยพ่อแผ่
อุ้ยมีเสื้อ
พ่อแผ่ไฟ
เดี๋ยวอู้จะไปเบิ้งอันทุกคนอันนี้อู้กับบูฮูว่าเสื้ออันนี้ฝากมาให้อีเมลหรือให้เมตู้เนาะเดี๋ยวไปเบิ้ง
นี่พ่อแผ่ไฟ ไม่ตูตี
เออให้เมตู้ก็ได้หรือว่าให้ไปเบิ้งอันที่เพิ่นบอกก่อนนะว่าเฮ้อเผอแด่อู้ก็ลืมเลย
ไม่จันที่ นี่มีตัด
อันนี้ไม่อันเดียว
อืมมีตัด
อันนี้คืออะไร
มีด
มีดมั้ง
ลองไข่มาดูตุ๊ก
มา
ตุ๊กตาอันเดิม
อู้ได้ซองอันพุ่น
อู้นี่ที่กล้องนี่ก็มีโคเอาแม่นเลยนี่
อู้เกิบอีกแม่
เอามา เกือบสองคู่คุณ
ไล่คู่เลย
เอ้าอย่ามาทุม
อันนี้มันไม่เกิบที่เพิ่นมาเพิ่นเอาให้อู้
เปลี่ยนจากของสั้นบ้างนะยากระผมสั้นน้อยมากเลย
เกือบเกือบกดคู่เก้าอ่ะได้เพิ่นมา
โอ้มันตัวนี้บุวะ เบอร์เขาเลยบอกตัวเยอะเนี่ยอู้ใส่ได้บุวะ
เกือบตัวนี้ก็งามนี่ไอ้คำ
โอ้ยของอีเมบ่ตัวนี้ ที่ของอีเมบอกว้า ได้ไล่แท้
ก็ว่า
จะว่าบ่ฮู้อันของไผเป็นไผเลยวันนี้
อันนี้น่ะอันนี้น่ะยังรู้ว่าข้างในมีอะไร
อันนี้ของเออคำ
อันนี้เกิบอีกทุกคนนี่เกิบ
เออนั่นแหละ เราว่าเออข้างในมันจะมีอะไร
ว้าวอุ้ยใส่ยามหน้าเหรอแม่
อีเกิบ
อืมแมน
ใส่ไปคิดอย่าง
เกิน
เบิ่งหอยอู้ดู
อู้
อู้
แมนบอก
ของเขา
เขาเอื่อยว่ะ
Yes แม่นแล้ว
เนาะ
แม่นแม่นแล้ว
มีเสื้ออีก
อุ้ยเกือบอีก
เสื้อกันหนาว
ไอ้ข้าม
อุ้ยไอ้นุ่งยามหนาว
อุ้ยไอ้ข้ามตัวนี้ให้งาม
เออตัวนี้งามเออไม่รักของเอื้อยตัวนี้
แม่นแล้วสีเขียว
อ๋อนี่เกิดตัวที่เพื่อนมาเพื่อนฝากมาให้อ้วนทุกคนนี่
นี
นี่โบนัสมีรถฝากมาให้
่
ค่ะก็
เดี๋ยวขออนุญาตลอง
คัก
ปุกกี้กับขออนุญาตลองเด้อ
ตุ๊ตุ๊ลองลองดู
อันนี้แกะกล้องนี่หมดอ่ะ
<laughs> แกกะ
ข้างในคือ
โอ้โห แม่
แม่นแล้วกล้องนี้เป็นมีด
โอ้งามเนาะ
งามเนาะ
เด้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 มีดมีดโต้
ป้าคำมีดิโตฮะเด
เออป้ามีอีโต้
อุ้ยตัวนี้พอดี
มีโต้ฟันแล้ว
เครื่องเนาะ
ใส่เลย
ไปเลยนี่
ป้างามขนาดเมียนเครื่องอย่างไงเลย
เธอชอบมากสีนี้
นี่มาแพงมันฝากมาให้อู้อ้า
เอ้ยฉันชอบสีขาว ฉันชอบสีเจ้าบอกว่าเกือบเลย
อันเดี๋ยวอีกว่าคือไล่แท้แม่
จ้า
จะพูดงามจะพูด
นี่เครื่องเพื่ออีกเกาะไล่แท้แต่เพื่อน
ลูกจะซุ่มมัวแม่คันเอาเข้าท่องใดส่งนั่นแม่เพื่อเป็นยังที่ไปแยกว่าเป็นของไพ่นี่
นี่ทุกคน ตอนท่องตอนเพื่อนฝาก
ป้าเกือบ
อู้อันนี้น่าจะเป็นนักเคยไหลกับพ่อน้องตุ๊กและอันนี้นะ
เออฮอกวานะเคยไหลตรงแมนรุ่น
อืม
อีพ่อใส่บไดเยอะบน
นี้แหละ
อืมแม่น
ที่รอเนาะ
นะเคยไหลตรงรุ่นนี้แหละทุกคน นะเคยไหล
เออ
นะเคยไหล
ไอ้น่าจะให้พ่อน้องตุ๊กกับพ่อน้องตุ๊กกิ๊กเพราะว่าพ่อน้องอ้วนตีน้อยทุกคนใส่บได
อันนี้ไม่ย่างอันนี้ อันนี้กล้องอ่ะเด้อ
ซอย
เบิ่งดู
ได้อย่างฮัทผมได้ไหมเฮา
อืม
อันนี้ไม่อันเดิม
เอาเอา
อู้โซลาร์เซลล์
เอา
อะไร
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 โซลาร์เซลล์นี่
เออ
อันนี้แบบพลังงานแสงอาทิตย์ขนาดไหน
เออเออเออภาษา
อันนี้ซ่องกล้องหุ่นในนาง
กล้องกล้อง
อุ๊ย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 
กระเป๋าตังค์
ของป้าจัน
ผมเป็นเพื่อนอำเภอแม่ให้กระตั้งเงินวะเนี่ย
บอกอันนี้เป็นเครื่องอันโซลาร์เซลล์อันเออได้ไหมคิดไฟเออคนบอกอันนี้
โอ้กับไฟแมน กับไฟเพื่อแม่กับไฟแซ่บพอดี
หมดละ
อันนี้หลอกกล้องอันเลย
เออแกเบิ้ง
มีดดิ
นี่ทุกคน
มีดเดค่ะซ่องมีด
เอา
เป็นกล้อง
มาดู
มีดไหม้อันนี้เสย
โซลาร์เซลล์
อืม
มีดเดจิ้มบ่ได้มีด
มีด มีอยู่กระเด้อ
เด้มีก็อยู่แถวนั้นแต่ว่าลูกป้าจะอยู่อันนี้
เอามีดมาดู
ว้า
อันนั้นโค้มอันนั้นนะ
อันนี้โคมไตหัวทุกคนคนฝาก
อืม
ป้าได้หลายอันเนาะโค
ในการห้อยมันนี่นะ
นี่
ก็ไฟเหรอ
เดี๋ยวปั่นให้กาไฟนี่ปั่นให้ตุ๊กกับกุ๊กกิ๊กนำเนาะ ไอ้คือกาไฟของค่ายเนี่ยแม่นบอกว่า
แมนกับไฟเอาค่ายค่ะ
เดี๋ยวปั่นให้ตุ๊กกับกุ๊กกิ๊กไปใส่เด้
แต่ก็ไฟ
นี
เออ่ป้าบอกไล่
โอ้
มันเป็นกับหนึ่ง
มันเขียนว่าเลย
เขียนตัวเลย
กล่องนี้สั่งปริศนานักเหลือเกิน
ป้าเครื่องลายแท้ลายว่า
นี่
เกือบ
ตั้งให้มันทึกกันลูก
ตอนเอามาขนาดงงเงกงงเงกงงเงกอยู่เลยนะ
อ่า
เดี๋ยวแม่แบ่งกาไฟให้ตุ๊กกับกุ๊กกิ๊กแด้
แมป เดี๋ยวแมปตุ๊ก
เอาไว้คือเก้าเนาะอันนี้เนาะ
ไว้คือเก้าตัวใดอยู่นำมานะ
เราซื้ออะไร
บ้านนู่นน่ะ
นะ
อันนี้แม่ในกระเป๋าเงินวะ
อ๋อ
เอาเงิน
ถึงไง อันนี้อะไร
อันนี้เหรอ
เผื่อมีเงิน มีทงยาง
อันนี้อะไร
ตู้บ่ลูก
ตู้อ่ะ ไงฮัก
อุ๊ยอะไรวะ
อุ้ยมีซองกองอีก
หนักจังเลยอ่ะ
บ่แม่นตู
แม่นเด้อ้
มันเป็นกล้องไส้อันเดออันนึงนี่
อุ้ยไม่ได้มีตัดอีกนะ
นี่มันเป็นกล้องไส้อันเดออันของกินบ่
อืม
อุ้ยโกโปอ่ะโบแมนโกโป
กล้องไส้อันใดอย่างหนึ่งล่ะ
โอ้มีด
มีอีก
มีดเพิ่นเฮ็ดชื่อเป็นสุดเดมีดหั้นน่ะ
โอ้คักเนาะ
มาอีกอุ้ย นี่
นี่
อันนี้ก็มี
มีจักอันสามอัน
สามอัน
โบสี่อ่ะ
อุ้ยมีอีกด้วยแม่
มีดน้อยไอ้นั่นน่ะ
มีตัด
มีตัด
กับมีดน้อย
มีดน้อยอี
นี่
เอ้ยยังไง
ได้เยอะมากเลย
ลูกเขาสิฆ่าเจ้า
โอ้ย นี
เดี๋ยวออกมาไม่
ข้าจะฆ่าเจ้า
่
กลัว
เอาเข้ากลับไว้คือเก้าลูก
อ่ามี
เอาเข้ากลับเยอะแท้แม่นางตุก
ก็พอได้เกือบก็พอใจแล้วที่เนี่ย
ฮะ
เข้ากลับนั่นอืม
เอากลับนี่ว่ะ
เออ
อ่าได้ไล่แบบเดียวว่ะ
มันเป็นสุดของมันได้ฮะ
ตัวนี้งามเกิบนี่นะ
ลูกกระเบื้องอันนั้นจันดีเอ้ย
นี่กูกิ๊กมักเกอร์เสียสีขาว
สี่ เดี๋ยวทุกคนน้องอู้เบิ้งตัวที่น้องอู้เคยอ่ะแซดกับปุกอีพ่อคนเนาะว่า
กุก
ว่าอันเดอร์ว่ามันมีอันเดอร์เดย์อะค่ะนะ ก็ลืมแล้วมันหลาย โอ้เกิบเสื้อ
นี่กูกิ๊กมักไอ้นี่กูกิ๊กเลย
งามเนาะ
อืม
โอ้ไฟแซดโอ้ก็ตามเพิ่นบอกเนาะ
งงไหมคะโอ้ตัวนี้นะหักจริง
อืมซื้อเกิบคู่เดียวพอละปีนี้ จากน้อยแต่ตัวนี้สิตกสี <laughs> โมโหปี
พอดีลูกว่ะ
พอดี
เสื้อมึงดู
มีสามหก
เสื้อมึงดู
เอ้ย
ขอบใจหลายๆเด้อขอบใจที่ฝากเครื่องมาให้ขอบใจหลายๆเด้อขอให้อยู่ดีมีแหงความใจได้ความไข้อยามีเด้
ฝากกับฝากให้ฝาก
อ
ๆ
หลายฝากมา
โอ้ลาย
ดีใจแฮง
สะอ่อน
แหง
เพราะว่าฟางมาลายเหลือเกิน
ฝากหลายแท้ว่าอุ้ยเพิ่นเก็บมันอันใดก็เป็น
ใส่
ขอให้
ตาไซ
ได้นะลูก
ใส่ได้นะลูก
หมด
ขอให้ใช้ได้นะลูก พอดี
พอดีว่ะ
อือ
เข้ากับสีใช่ปะ
ลูกเด่นพอดีว่ะใส่มึงดู
อันนี้พอดี อันนี้ใส่แล้ว
เออนางตุกก็ว่าได้งามแท้
อืมตุกได้งามก็
ตุกเบิ่งอัน
นี่ของอูใด
ดอกไม้สีเหลืองอีนางตุกนี่
ใส่
เด้
เออพอดีเลย
เออไอ้นี่งามน่ะ
พอดีเลย
นี่
ไอ้นี่ก็งาม
อันนั้นสวย
อันนั้นบ่ได้บ่เป็นงาม
สไตล์สไตล์ผู้ใหญ่ดี
เดี๋ยวทุกคนขอขอเบิ่งเครื่องนิดหน่อยหนึ่ง จะมีเครื่อง
เออค่ะบอกเกือบไอ้นั้นมาเบิ่งเด้อไอ้อูพี่อูอุ้ยอุ้ยเสื้อเลยคืองาม
เออ
ป้างามค่ะเธอตัวนี้
เสื้ออันนี้นุ่งยามหนาวอันนี้
เออ
โอ้มีธง
เบิ่งเกือบกัน
มีธงทางหน้าอีก
อืม
เออนางคำอันเด้แม่เห็นเสื้อว่าอันตัวนี้แม่จำนะนางคำเด้
เออนี่เมละตัวนี้อีเม
เด้ลายตัวเขียวหั่นเด้
เออ
เนาะ
สองสี
พอดีอีเม เนาะ
<laughs>
สีเอ่อ
โอ้เสื้ออันนี้เป็นเพนุ่งง่ายเด้ออันนี้
อืม
อยู่แบบสบายสบาย
นี่แม่อัน
นี่
ไปลิ้นก่อนนะ
เสื้อไปไหนคะเนี่ย
ดีตีนกิ๊ก ทุกคนพอดีตีนกุ๊กกิ๊ก
ตีกิ๊กยาวๆตีกุ๊กกิ๊กยาวๆ
อีเมใส่บ่ได้ค่ะตีนกุ๊กกิ๊กพอดี
ตีนเจ้าเขาพอดีเลยเลยค่ะ
โอ้ย
<laughs> ลองเบิ้งมาให้แม่ถือเบิ้ง
ทำไมมันขับอย่างนี้ โอ้ยทำไมมันขับอย่างนี้
เสียเบิ่งดู
ไป
น้อยน้อยนึงเนาะ
ตีนน่ะน้อยกว่า
เออตีน้อยกว่าในนึง ว่าอันนี้อีเมลเอาไว้ใส่อยู่น้ำเงินน้ำตาลเนาะ
เกือบอีแตะ
ก็อีแกนี่ก็อีเมที่
ไพ่อีโต้นี่คืออีโต้
อันนี้นี่สิให้พอน้องตุ๊กกับพอน้องกุ๊กกิ๊กเด้อทุกคนนี่
ไปดองก่อน
อ่ะเอาเอาไปให้เอาไปให้พ่อ
แดดแด
เอาไว้นะคะ
นี่ป้าเครื่องได้ไล่ให้ไล่ว่า
จะแยกหัวออกเลย
เดี๋ยวเอาเครื่องไปให้ในตู้ได้อันนี้นะ
เอาอย่างอี
จะบอกเออท้องท้องลืมลืม
อืม สวยแฮะถุงนี้
อุ้ยมีตังค์ด้วย สวัสดี
<laughs> มีตังค์ด้วย
เอาเขาถูกหวยนี่นะเขาซื้อหวยแล้วเขามาซื้อที่
เท่าแก่น้อยสู่เครื่องเนาะป้าได้ไล่แล้วว่า
ทุกคนกุ๊กกิ๊กมากันนะบ๊ายบายเด็ก
สวัสดี
เข้าใจเพื่อนแน่เข้าใจเพื่อนแน่
ขอบใจเลยหลายเด้
เข้าใจหลายๆเด้อที่ฝากเครื่องมาให้แม่จันดีใจบ่
อ
ดีใจที่สุดเลย
มามามา มาจับจับเบิ้งแม่จันแน่แม่จันก็อยากจับเครื่องอ่ะ
ว่าทันได้จับเครื่องจักบ้าน
เออว่าให้จับเครื่องจับบ้าน
จากกอง
ว้าเกือบเมบักไล่
จะจับกล้องให้ลูก อ่ะเบิ้ง
เมื่อกี้นี้อู้ใส่เกิบแม่จันไปเอาเครื่องกลับมาฮอดเหือนขาดเลยเนาะ
เออเกือบขาดเลย
ป้า อันนี้แม่นเพิ่นเฮ็ดหาขวัญพาใหญ่อันนี้
เออ
น่ากลัว
เพราะว่าไส้อันมีดแม่ยังมีอยู่ได้อันอันไส้มีดเท่านั้น
อืม
โซไม่มีเอาอันนี้ก็ไป
อัน
<laughs> อ่ะมีเกา
ไม่มีตัดแล้วก็ผ้าแพร
เธอน้องอุกกิกได้ยังแน่น้องอุกกิกน่ะ
น้องกุ๊กกิ๊กก็จะได้เกิบกับอ่าอุปกรณ์ในการเรียนเนาะ
ขอบใจไล่ๆเด้ อ เอาเครื่องเอาของมาให้
เอ
อันนี้น่าจะเป็น
อ บิ๊ก
บิ๊กสอ
บิ๊กอันนี้กับบิ๊กเนาะอันนี้มันหรือว่างู
อันยางลึบ
เนี่ย
เฮ้ยน้ำลึบ
อืม
น้ำลึบไม่แล้วน้ำลึบไปแล้วแม่แล้ว
มันเป็นของไทย
มันจะขีดไปเลยนะเป็นเส้นสีขาวปกเลย
อืมเป็นน้ำลึบ
เลย
ใส่น้องตุ๊กเด้
คือกันคือกับกุ๊กกิ๊ก
ได้เกือบสองคู่
แม่นเลวแล้วก็
ได้ยางมัดผมได้อันนี้
ยางกระทบให้เบิกยางกระทบเด้อ
ทุกคนที่แท้อย่างมันผมน้อยมันกุ๊กกิ๊กแต่ว่ากุ๊กกิ๊กก็บอกเอาคือกันดอกมันน้อยพูด
เปลี่ยนกับไอ้คำบอก
เออเปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยนบอกแม่
อ้าว
นี่
เอออัน บ่อยากได้เส้นน้อย
แม่มันไม่มาจากเดิมเหรอ
ตุ๊กก็อยากได้เส้นน้อยแต่อู้อยากได้เส้นน้อยเดี๋ยวอู้สิเอาตัวนี้
เออก็เปลี่ยนเลยสิเป็นอะเด้อ
อ่ะเปลี่ยนกัน
ได้เส้นใหญ่แล้ว
เออ
ใหญ่ใหญ่วะ
อีนางนางกิ๊กดิ
อุกิ๊กก็ได้ตัว
กุ๊กกิ๊กได้เส้นอันพอดีผม
พอดี
เออพอดีเลย
บอกก็ได้กับมันแบ่งกับอีตุ๊กน้อยนึงปั่นเดียวเออเอาผู้นี้ให้ผู้นั้นอีกสิ
เออน้องมาเฮือนทุกปันเดียว
เออก็ได้งามค่อยปัน
น้ำเซ็ตอีกแล้วยัด
<laughs> อ่าอีแม่ได้โคมไล่แท้
ได้โคม
แม่ดีใจขนาด
อุ้ย เบิ้งมา อาทิใส่เกือบจำแจ๊บ
อู้เกิบอู้มักเกิบนี่ขนาดงามขนาดเลยเพิ่นฟังมาให้
เออเขามากบไอ้นี่งามดี
เออ อีแม่เสื้อบุงดูค่ะน่ะ
อันนี้ไหม
เออ
แกเอาลงบ่ไอ้คำ
เออ
<laughs> ตีนเวอร์บ่เวอร์จังซี่ได้พอได้อะ
บ่ได้จังได๋ก็บ่ได้แหละ
อ่าเบาแน่
ประมาณนักตัว
อืม
นุ่ย
น้อย ตีนเพิ่นน่ะอื้อ
ตีนอีแม่ซัน
ติดอีแม่เวอร์อุ้ยได้
นุ่ยได้ไปนุ่ย
ตีนนิ้วก้อยออกหมด
ได้แต่มันเป็นเอาเดี๋ยวหูแหละ
นี่แม่ตีนซัน
อีแม่ตีนสั้นแม่ตีนเวอร์
แม่ตีนตันโอ้ถือเพิ่นเบิ่งซ่องอันเลยนะ
อะ เออถือ
นี่กูกิ๊กถือให้เบิ่งเอา
เข้ากันเลยอันนี้แฮกซี่เข้ากับแข้งกับข้าเลย
อืม
อันคนตีนน้อยๆยาวๆเนาะอันนี้เนาะ
อืม
คือเข้าอันนี้นะเกิดไปนั่น ต้อง
พอดีแม่ก็
เออ
มันครับ
พอดีเลยค่ะ
ก็ถือเกิบของเพิ่นเนาะ
แต่ติดอีแม่เอาสั้นๆ
ตีนอีแม่สั้นว่าตีนกิกสิ
กุกกี้นี่คือไปเลาะไปเลาะใส่เกิบเนาะ
อู้ ไอเดี๋ยวก็พอดีตีนเก็บมาซอ
นี่เครื่องที่ได้ก็ได้ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะรีวิวไปให้ขอบใจหลายๆเด้อที่ฝากเกิบอันนี้มาให้น้องอูน้องอูบุฮูว่ามันซื้อรุ่นอีหยังนี่ นี่ประมาณนี้เนาะที่เกิบอูได้
แอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์
แล้วก็อันนี้ได้อ่าถุงเท้าเนาะอันนี้ก็เป็นเสื้อผ้าอันนั้น เนี่ยเสื้อผ้าไป
อันนี้มันเป็นโคมอ่ะนะฮันก่อนอันนี้นะ
นี่ ต้องเอาไปซักก่อนเด้เครื่องนะเอาไปซักก่อนค่อยนุ่งเด้อ
เขา แม่
นี่
ถ้าจะกลัวโควิดไม่ต้องกลัวแล้วถ้าจะกลัวโควิดไม่ต้องกลัวแล้ว
วิดอกไฟงามงาม
ดอกไฟอันนี้ดอกไฟห้อยค่ะนะนี่
เออ
ดอกไฟเวลาอันไตฮันเพิ่นเอาอัน
มัน
นี่
คล้ายๆ
เป็นไฟ
เอามัน
ตะเกียง
แบบไฟกระชิบ
สร้างขึ้นนะนะอืมแม่นแล้วบ่
เออเออ
ไฟแสงสีนะ
มีดได้จักเล่มมีด ปันกุกกี้กับตุ๊กคุละอันดู
มี มีได้สี่เล่มบอก
ปันกุกกี้กับตุ๊กคุละอันแม่อ่ะ
ขอมีดขอกินแล้วกันนะ มีดอิโต้ให้พี่ตุ๊กก็ได้
โบเออูติมีโต
มีอีโตแม่บ่มี
ข้าไม่ชอบ
แม่อันเดียวแม่อันเดียว
มีด
นี่มันตัวนี้คือกันเลย
อันนี้คือกันอันนี้
อืม
ได้
ก็ไม่หา
ได้
ตัวนี้ดิเอออัน
ได้ห้าอัน
เออ ตัวนี้เราทำ
มัน
เอามี
สามอันนี้เราเอาสองอันอันนี้เพื่อตุ๊กกับกุ๊กกิ๊กคนละอัน
เออเป็นรุ่นเป็นรุ่น อ่ะ
อ่ะ
แม่จันได้คนละอันมันได้เอาเบิ่งตัวนี้ดูโอ้ตัวนี้สั้นตัวนี้ยาว
ตัวยากตัวนี้ก็เอา
เอาตัวนี้กูเอาตัวนี้เอาไปไว้ให้แม่ตัวนี้เอาไปไว้ให้แม่แต่งกินแน่ ปั่นกันเด้อเพราะว่าไล่ ได้มาปั่นกัน
ได้หลายอย่าง
ตัวนี้ของไทยแท้ได้ไง
นี่ ไถ
มาจากไทย
อืมของไทยแท้
ของไทยทั้งหมด
อันที่เป็นของจีนหันอันเฮาใช้มือทีแรกหันเข้า
อืม
ไม่น่ามามันก็บ่เข้า
นั่นแหละแบบนี้
จะมีตัด
อืม
อันนั้นเป็นข้องอ่ะเดี๋ยวบูฮูเรื่องเลย
มีตัดนี่แม่ที่เอาไว้อันตัดผม
อืม
ตัด
อันนี้ได้โคมได้เด้อเนี่ยก็ไฟปั่นให้ตุ๊กกุ๊กกิ๊กเด้
อันนี้ตัดดอกไม้นะ
ก็ไฟตัวนี้นะ
ไฟบ่ได้ไล่
เอาไว้ไปใส่เฮ้อเพิ่น
ติดไฟ
แบบแบบของลาวหั่นน่ะบ่
ของเรา
แบบของใส่ถุงมือหั่นแม่นบ่
อืม
เออคือหาแม่ไปซื้อมาค่ายฮะล่ะบ่
อืม
เดี๋ยวกัน พอดีกับไฟมักเสียตลอด
ป้า สองสี่สี่สี่หนึ่ง
สอง เอาพูดเท่าเดิม
แล้วแต่อีแม่สิคือ
สองสี่หก
แปด
แปด
สิบ
สิบเป็นผลละสิบกับ
เอาพูดละสิบ
อืม
อ่ะตุ๊ก
เสื้อนั้นไป
Thank you
เอาไว้ใส่ดนๆเด้อ
มือหนึ่ง
วู้
คามิตูซี่เอาไว้นี่คือแบบเออปวดเชื่อที่ไว้
อ้าวนางกิ๊ก
อ่ะ
เอาท่องมาลูก
ขอบพระคุณอย่างนัก
ค่าได้ถุงแล้วนะ
อืม
เอออ่ะ
เอ้ข้าก็ได้ถุงแล้ว
ขอบใจเด้อที่ฝากเครื่องมาให้อ่าฝากอันเดอมาเฮากับแบ่งๆกันเด้อ
ปันเดียว
อืม
มันเกิดมาไม่เคยได้
ค่ะได้เครื่องลายเลยแม่จันกำลังเก็บเครื่องไว้เนาะทุกคนเนาะ
เก็บเครื่องเมียนเด้อ
ขอบใจเพราะทางฝั่งไทยหลายเด้อที่ฝากเครื่องมาให้แม่จัน
ใจได้เด้อ ขอบใจหลายๆเด้
น้องตุ๊กน้องกุ๊กกิ๊กน้องกุ๊กกิ๊กก็ได้เครื่องเนาะแต่ไปเบิ่งการเปิดกล้องที่ซองน้องกุ๊กกิ๊กเด้อได้แบบอันนั้นหลายแหงแล้วก็
อ ได้แบบหลาย
ขอบใจทางอ้ายที่แบบฝากเครื่องมาให้กุ๊กกิ๊กแล้วอันฝากเครื่องมาให้อู้นำเด้ออู้ได้โมงเนาะทุกคนเพิ่นฝากมาให้อู้อ้า
ใจแห้ง อูได้โมง
ได้โมงแบบโทร
ตุ๊กก็ได้หลายอันได้ทุกคน
อันนี้อันนี้เกิดแม่บอก
ได้
เออแม่นก็อีแม่
แม่เกิดมาแม่เคยได้ซื้ออันนี้จากเทือ
แม่หนาบ่เคยซื้อว่ะ
ลูกเห็นแม่
ซื้อทงตีนก่อนค่อยใส่
เออลูกเห็นแม่เสื้ออยู่สิเด้อ
อืมอู้มักแห้งเนาะเกิบนี่เนาะอีสวยมาก
เป็นแบบคล้ายๆคือใบแม่ที่ตอนนั้นเลย
นี่ เออ นี่ งามแฮง
น้องตุ๊กก็ใส่ถุงเรียบร้อยละ
น้องตุ๊กก็ใส่ถุงเรียบร้อยสิเอาไปอ้างแม่กุ๊กกิ๊กก็สิเอาไปอ้างแม่เนาะ ไปเบิ่งที่ซอนน้องกุ๊กกิ๊กเด้อทุกคนสิอันเปิดกล้องแล้วก็สิเอาไปเซอร์ไพรส์แม่อีกเนาะทุกคนเป็นสองคลิปเนาะกะคลิปนี้กะลาทุกคนไปก่อนเนาะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด
แมน
subscribe เป็นกำลังใจให้เด้อขอบใจทุกคนที่เอ็นดูครอบครัวพวกเรานะที่ฝากของมาให้บ๊ายบาย
บาย